เห็นเป็นหมู่แล้วว่าบาน
เฮ็ดงามก็น่างามๆตัวอยู่
นี่
เอ้ย
งามอีกเป็นหมู่อยู่เด้ครับนี่อีก
โอ้ย โอ้ยสวยๆเลยจ้ะ
อ้าว นี่นั่นที่เป็นหน้าเนียนงามบ่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ว้าย
นี่
ใหญ่เป็นสาย
ซุ่มนี่บ่น้องนึงปกติเพิ่นสิค้าหลอกเด้
กินก็ได้ นั่นๆๆอืมเนียมเนียมเนียม
นี่ นะเอา ข้าวสีชมพู ดอกนี้งามๆจ้ะน้องนึง
หมูพิยุทธ
สวัสดีครับผ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อพี่น้องพอกับหนึ่งหนึ่งกับแอนวินนะจ้า
ม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พอกับบ้านวินกับหนึ่งในเสาร์ที่ได้หนึ่งมื้อนี้
ในเสาร์ของวันที่สิบสี่เนาะจ้าตรงกับวันศุกร์จ้าเดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า
มื้อนี้ก็อากาศเริ่มหนาวเย็นแล้วนะน้องนึงเนาะ
นี่จ้า
หลังจากฝนมาอันนี้หลายมื้ออยู่แต่ว่าผมเบิ่งข่าวทางในกรุงเทพแล้วก็ภาคกลางนะครับฝนก็ยังตกอยู่ช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องก็ดูแลสุขภาพนะครับเพราะว่าเมื่อคืนเบิ่งบอลไทยกับสิงคโปร์นะครับฝนยังลิ่นห่ำอยู่นะครับ วันนี้ขึ้นเขาเข้าป่าหาเห็ดนะครับมาผู้จองบ้านน้องเมฆ ตำบลหอยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับหลังจากเมื่อวานอยู่ป่ายางหน้าเป็นน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
ไปไปเรื่องเบิ่งนะครับจะได้สิมาเห็ดยางแนวนี้นะครับ
ไปจ้า
อ่านะครับขึ้นหอดยอดเขาตอนนี้ก็เกือบสองโมงเช้าแล้วนะครับ พอแล้วว่าน้องหนึ่งเห็ด
โอ้ยผมจะลงวิน
เพิ่งเขาดงบ่
งามอยู่ด้วยนี่
นะครับ มาเอาวางจากมือแล้วให้น้องหนึ่งอยู่นี่
อุ้ยมันเป็นซองหรอบ่
หากได้บหลายเป็นไดมื้อนั้นเนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกยังบ่ทันใหญ่นะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ยังพอดีอยู่ครับ อีกครับ ท้องขาวๆ
เพิ่งเขาน้อยจ้ะ
ท้องเป็นตังขาวๆด้วยครับ นี่นะครับมาหอดน้อง นี่แหละไผมากถามหาแต่น้องนะครับถึงผู้จองมือนี้สิขามไปน้องไป ฝั่งขวานะครับมื้อนั้นมาฝั่งซ้ายบ่ค่อยมีเห็ดนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
เห็ดหยังบาน
เห็ดขาลายบ่
ขาลายนี่เห็นทั่วไปนะครับ ตัวเทิงนี่กำลังเห็นดอกหนึ่ง อีกนะครับ
พี่ข้างกุ๊กใหม่พี่ก็บิน
ส่วนปลานั้นพ่อแม่พี่น้องสิทาติดตามเบิ่งไปแวเบิ่งแล้วเนาะน้องหนึ่งบางขึ้นมานี่เนาะ
แม่นจ้ะ
บ่มีนะครับมื้อนี้ หลายจะใบใหม่ก็เลยพาขึ้นเขามาเลยครับ อีกนะครับ ตัวนี้ก็ขาลายคือกันครับ
ผึ้งแดงจ้ะสิพาไปเอาผึ้งเขาดูงามๆเลย
กันเดียวน้องหนึ่ง
นี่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 ดอกนึงคุณดอกนึง
ย้อนแสงเนี่ยจักหน่อยนะครับ อ้าว อุบลนะครับบ่แม่นนาด มีแต่เห็ดเผิงนี่ว่าหนึ่งหนึ่งเห็ดตอเห็ดแตนบ่มีว่าหนึ่งหนึ่ง
ว่าอย่าไปว่าเด้อพี่พี่
เห็นนะครับดอกนี้ก็งามเหมือนกัน เป็นไร ผึ้งข้าวดง
โอ้ย พี่อีก
ไปย่างมาเบิ่งลักษณะการเกิดเป็นหมู่เพิ่นก็สิ ปกตินั่นสิเป็นหน้าแหนนเลยนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ตอนนี้เพิ่นเป็นปลายฤดูแล้วนะครับ ประกาศฤดูหนาวแล้วแต่ว่ายังมีฝนอยู่เพิ่งมาหนาวมื้อนี้แล้วนะครับ เกิดก่อนเพิ่นนะครับ หลายรุ่นนะครับเฮ็ดปีนี้ แล้วก็ขาดการบ่ได้เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ทางนี้บ้าน
น้องนึงคิดว่านั่น
เพิ่งเข้าน้อย
ตัวนี้ได้อยู่ดอก นั่นได้อยู่ อุ้ยค่ะ
มาตอนนี้บ้าน
ขาวดง
เพิ่งข้าวดงครับนี่ เรียงสามเลย
มาดูกันเบิ่งในวินมื้อนี้สิได้แกงหรือสิเป็นคือมื้อนั้น เอ้า
ตัวนี้ทอง สีครีมเลยน้องหนึ่ง
ที่ครีมแต่ว่าแข็งดีแข็งได้อยู่ เพิ่งข้าลายจ้ะตัวนี้พุ่นเพิ่งข้าดงอยู่ฝากพุ่นก็มีอีกสองดอก
อันนี้
อันนี้นะ
ดีป่ะ มามาเบิ่ง <laughs> ไม่
ดอกใหญ่ไปนำแล้วเนาะเกิดโดนเติบแล้วเนาะ
แม่น
หลายมื้อละ
ส่วนมากนี่เพิ่นสิมักห่ม ต้นกอคือกันนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
อีกนะครับ นี่อีกดอกมาทาน ทองขาวเปิ้นๆเลยครับ นี่อีกนะครับ เป็นได้อีกหนึ่ง
ข้าวหัวก็มีข้างหน้าไปละดอกหน่อยแล้วก็สิไปเอาดอกใหญ่บัดนี้
แม่นนะครับ ตอนนี้เบิ่งไกลๆครับ
อู้ เขาเขียนดอกนี่
แจเลนแจนอีกแล้วครับเห็ดผึ้งข้าวแคน แกงแสบแกง นัวกันครับแคนแล้วก็
เขาดงจ้ะ
ดอกใหญ่คือกันครับ นี่ก็ผึ้งข้าวดงด้วยครับ นะ อืม
นี่เห็ดผึ่งอีกชนิดหนึ่ง
ผึ้งทานนะครับหรือว่าบ้านเราเอิ้นผึ้งดำนั่นหนึ่งนี่
จ้ะ
ย่างอ้อมหาวนไปเรื่อยๆแนวนี้จะเพิ่นออก หลายอย่างก็สิเห็นหลายชนิดเลยนะครับ
นี่แล้วได้วิน
เห็ด
หอมบัดนี้
ผึ้งน้ำอ้อยประมาณ ครับถ้าเพิ่นออกก็สิออกหลายชนิดแนวนี้แล้วนะน้องหนึ่ง
จ้ะ อุ้ย
เห็นเป็นหมู่แล้วบ่บาน
เห็ดงามก็น่างามๆตัวอยู่
งามบ่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
อุ้ย
หมู่นี่บ่
บ่ไอ้วินน้องนึงแนมไปไกลๆน้องนึงเห็นนี่เอาอีกแน่เนี่ย
นี่นะครับ เห็ดมาออกฝั่งขวาคือว่านี่ตัวนี้เนาะน้องหนึ่ง
โอ้ย ย่างจนว่าเนาะ
ป่ากอเด้ครับ เขาหน่อยนี่มีเทั้งปลากอปลาตะเคียนหิน ปลากระบากนะครับ
ว้าย
นี่
ใหญ่เป็นสาย
ซุ่มนี่วันน้องหนึ่ง
มา
นะครับปกติเพิ่นสิค้าหลอกได้ครับ
เดี๋ยว ดูอีกนี่
แต่ว่าปีนี้ฝน ฝนมาเร็วนะครับ โอ้ฝน ฝนหนีสานะครับ
ให้วินก็ได้ โอ้โหเฮ็ดเบิดตัวนี้ โอ้ยฝุ่นอีกอยู่ฝุ่นก็นี่
นี่
มันได้อีกนะ นี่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  นั่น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  นี่ แล้วก็อยู่แถวกระตาพุ่นอีก เพิ่นมักโน่นเนาะ เพิ่นบ่มักเพิ่นบ่มักห้อง นะ
อ้าว
อืม
นี่เพิงทานนะครับ
ดำจ้ะ
นี่คนละอย่างนะครับกับเห็ดเผิงกับกำหมออีกทีหนึ่งนะหนึ่งหนึ่ง
แม่น
ตัวนี้สีรสชาติแน่นนะครับ
อีก
นึบนึบ แกงแสบแกงหอมเหมือนกันครับ
เอา ตัวนี้เป็นหยังนะ
ขาเป็นแมงกินขาเป็น
แม่งกัดเพิ่น
เป็นนะ ทั้งปีอีกเดือนหนึ่ง
จ้ะ
ครับตูมเพิ่น
อีก
นึบมาแต่เกิดเลยได้ครับนี่
คุมลุมขึ้นมาเลยบ่
เมื่อรสชาติเพิ่นนะครับ กันว่าจะเป็นเห็ดเผิงทานเห็ดเผิงดำนี่นะครับ
นี่เห็ดผึ้งดำ
เผิงทาน
นี่
นี่นะครับ
นี่มาสักทีวิดออกมาพี่ โอ้ย ดอกเห็ด พูด
ตัวนี้ แพ็คคูเลยนะครับนี่
วินพี่ นี่นี่ ปลอดประเด็ดอยู่นี่ โอ้ยดอกหน่อยกันนี่
นี่นะครับ อืมมันนี้มาพอกำลังออกใหม่ด้วยนี่ ผม ทางขึ้นมาบริเบิงเลยน้องหนึ่ง
พี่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 
ข้าจะหาอัน
พูดพูด
ข้าจะหาเห็ดเพิ่งเข้าดงนะครับ
ตัวนี้แม่นวัวนอนอยู่นี่ นั่นแม่นอีหลี
ตื่นกันไป
หาเห็ดตุปุอยู่บนนี่ โอ้ยดอกหางจงแล้วเนาะ
นี่
คุณได้อีกคุณอยู่นอกคุณบัดนี้
นี่นะครับมานี่ นี่เบิ่งลักษณะเลย ไก่เครือเครื่องเท้าเครือเครื่องนี่นะครับ
โอ้มีดอกหน่อยอีกพี่วินนี่ ตรงนี้ นั่น
นี่ครับ เอา เบิ่งดำแล้วก็
แดงขาลายจ้ะโอ้ย โอ้ติดกันเลยตัวขานี่ ปาดคืองามคักแท้
นะครับทองเพิ่น นี่ขาเพิ่นลายๆ หรือว่าเพิ่งแดงใหญ่เพิ่นก็เอิ้นนะหนึ่ง
นี่จ้ะ แดงขางามเพิ่นว่าเนาะ
แม่น นี่อีกครับ งาม อ่ะบ้านนี้ก็เพิ่งเข้าดงครับเลี้ยงเลย
โอ้ยสุดนั้น
นี่ เอาเพิ่นนะครับ ซุ่มบานก็มีวันหนึ่ง
โอ้ยบานหลาย
เอาได้บ่กล้าวะ
ได้แกงได้อยู่ น่าแม่น้องซะไปแกงอยู่บ้านเพิ่นนี่ หาเหลือกตัวเพิ่นเอาได้เนาะ
ผึ้งข้าวดง
นั่น โอ้ยได้อยู่แข็งดีอยู่
แกงได้ แกงแซ่บคือกันแหละครับตามสไตล์เพิงเขา
มาไหลเกิดถึงละหมองนี่
เป็นออกรอบแรก เป็นออกบ่หลายคือ รอบกันช่วงออกได้หลายนั่นหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ช่วงนั้นไผมาก็ได้หาบได้ใส่ถุงนะครับ
แม่น
บางเดือนก่อนสองเดือนก่อนนี่เนาะ
ฝุ่นวินเนี่ย ฝุ่น ฝุ่น
ยายมาเลยมา น้องเก็บมาเลย
กันต้นรานเพิ่นบ่ะ จังไหนหลายเพิ่นบ่ะ
มีทั้งตูมทั้งบานนะ
แต่ว่าแข็งดีอยู่
สามเปอร์เซ็นต์
ฮะ ตีกันกับกุกใหม่อยู่บัดนี้ หาบ่อีกเพิ่นหามีดอกหนุ่มเพิ่นเนาะแถวนี้เนาะ
นี่เพราะว่าสามดอกแรกนี่ก็คือยังหนุ่มอยู่
แม่น
เต็มตาเลยวะ
เออยังพี่อยู่ทางหลังพี่อยู่
ตาทั้งหลังตาใหญ่
เขาน้อยจ้ะ
ขาขาวๆทองขาวๆนะครับ
ขาขาว
ขาวน้อยแล้วก็
ผึ้งเข้าดงจ้า
นะครับงามๆเลย
ท้องขาวจุนพูน
หากบ่เบิดสุหมนั่นหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ก็ย่างไปบางห่มก็ออกบางห่มก็บ่ออกนะครับแนวนี้แหละนี่
โอ้ยสวยๆเลยจ้ะ
เรียงเลย
คุณนะ งามๆมันไม่เฮ็ดขัด
นี่เป็นหมู่อยู่ด้วยครับนี่
โอ้ย สวยๆพุ่นทางไหนพุ่นได้งามพุ่น
ทางไหนได้หนึ่ง
พุ่นละพุ่นละจุดพุ่นละพุ่น
นี่
เอ้ย
งามอีหลี อีหลีอีลอกระเดียกกระดอ
อย่าว่าโอโยไอแหน่ได้วิน
นี่ขาสั่นเท่านั้นหนึ่ง
ทางพุ่นก็มีวิน
ทองขาวอยู่มัน โอ้ยงามเลย เป็นดอกบานแล้วกัน ทองแบบสีเห็ดเพิ่งข้าวน้อยเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
อีกนะครับ โอ้ยอยู่ไกลๆคนอีกหนึ่งดอกหนึ่ง
โอ้คือไก่แห้งแท้เนาะ
เห็นบ่ พูดดอกเห็ดได้พูด
โอ้ย
ยังในเหลี่ยมมุงๆนะ
ไว้
กิ้งกือมัน
เมียน
ดีดีแห้งครับ
ยังไรวินคือนอน
หมูที่นี่มาดู
โอ้ยเนาะ
ห้อยเพิ่นนะครับ
เจ้าของเพิ่นไหนนี่ไอ้วิน
ไปใหม่ๆนะครับหมูแต่ว่าระวังแมงแดงที่มากับหมูนะครับแนวนี้ หายาท่ายาหยังท่าเอานะครับ ขาลายหมูดุดเลยก็
อือผึ่งเขาดงบุ้ยทอง เบียบงามเลยจ้ะ สีแดงได้ไอ้วินบาทนี
เพิ่ง้แดงบ่
บ่ เฮ็ดกอใหญ่เฮ็ดกอใหญ่ดอกแหลกของมื้อนี้ได้นี่
เห็ดกอใหญ่พูดจองนะครับคุณนะ กอแดงใหญ่ๆ
นั่น
อีกนะครับมื้อนี้ก็เห็นเป็นหมู่อยู่เนาะ
อีจ้า งามๆอยู่จ้า
นะครับ
โอ้ทั้งพูนพี่น้องก็มาคือกันพูดได้วินอีก
เพื่อนกันอยู่พุ่นนะครับ
นะ
ยามเห็ดออกก็เห็นแน่นะครับทุกคนอยู่
เห็นเรื่อยๆแล้วน้อยวินเนาะ น้องก็มาหาคือกัน
เป็นแนวนี้ตัวนี้
น้องก็เป็นแนวนั่นแหละ
นี่หัวเพิ่น
จงไว้ซะไอ้วินมาเอาตัวพีงามๆพี่
แย่งกันกินเนาะ
จ้ะ
อันนี้ก็ยังเปลือดอกงามๆนะครับ
แม่นี้ก่อน
นี่มันหนึ่งงามๆ
ตัวนี้เขาหน่อยจ้ะ
ตัวนี้ข้าวดง
ตัวนี้เขาดง
ตัวนั้นข้าวน้อยบ่
ตัวนี้เขาดง
ข้าวน้อยด้วยครับ เบิ่งขาเพิ่น แนวนี้หลายๆนี่เนาะ
จ้ะตัวนี้ผึ้งขาลายจ้า
พระเอกลายมือละมื้อนี้เป็นตัวโกงว่าหนึ่งหนึ่งนี่
โอ้ยมันนี่พระเอกเขาดงเลยมันนี่
นี่มัน
แดงขาลาย
เป็นจังไดเนาะทั้งผู้ซองตาดนะครับ ออกออกลายได้ครับทั้งผู้
ขอนางเอกแล้ว
นี่ว่าเอกลักษณ์ประจำผู้จองนะครับนี่ ผึ้งข้าวสีชมพู นี่นะครับกำลังพอมื้อนี้
มันเป็นสิบพอ
สองดอกเหี่ยงกันเลยนะครับ ดอกนี้มันงามจังนึง
หมูพี่ยุกให้พูนะ
ทางนี้ในบ้าน
ผึ้งแดงขาลาย ดอกนี่ ได้บ่
ต่อกันมาเลยนะครับ กับเห็ดผึ่งข้าวสีชมพู
อืม อืม
เป็นเสื้อเลย
ทั้งพี่เอาทั้งพี่
นี่
นี่
ดอกงามนี่เนาะ ใส่หมูเพิ่นนะครับเพราะว่ามันนี่ได้หลายดอกอยู่ ราคางาม
โอ้ หวานค่ะ คุณนะ
เพิ่นข้าวน้อยมันว่าตรงนึง
โอ้ย
ทองเป็นงามๆเนี่ยนี่ครับ เดี๋ยวบ้าน
ข้าวดงจ้ะ นี่คือเกิดสู่แดดแท้วิน คุณอีกดอกหนึงพุ่น
ครับ ดอกนี้งามเลยเดี๋ยวนี้นะ ขายาวๆเดี๋ยวนี้ดอกนี้ ระวังขาเป็นขาดด้วยหนึ่ง
บ่ยาว นี่ดิ ต้นนั้นอีหยังน่ะ
ถอนงามมั้
งามอยู่ มึง
ใช่หนึ่ง เพิ่งคมมั้
นี่เขาหน่อย โอ้ย
ปูมาเลยนะครับคุณนะ
<laughs> ฮะน่ะอุ้ย เบียบงามเลย
ตัวนี้บ้าน
ขาวดุง นะ
เพิ่งข้าวน้อยสีทองครับ ข้าวดง
เพิ่งเขาดุงจ้ะ
ถึงไปอีกถึงตัวโกงเลยบ้านนี้
พระเอกเบิดได้วินว่าแต่ได้เก็บเฮ็ดงามนี่
แม่นบ่
มันมีตัวโกงดอก โอ้ตัวนี้บ่ได้
เพิ่งขาลายกับเพิ่งข้าวดงนะครับเห็นว่าเป็นเสือนะครับ
นะ
นี่ก็เป็นพระเอกเบิร์ดแล้วนะน้องหนึ่ง
นี่ให้
บอกให้มีอรรถรสซื่อๆนะครับ
หาหยากอยู่เด้อยามนี้เนาะ
ทองเบื้องได้น้องหนึ่งนี่เบื้องละ
งามอยู่
นี่นะครับ เราหนัวหัวมวนกันไปนำนะครับเพื่ออรรถรสในการรับชมนำ นี่ครับลายรุ่นลายขนาดคือบอกไปน้องหนึ่ง
จ้ะ
เป็นข่าวดง นี่นะครับ นี่จอพอดีพอดี
นี่ นี่จอแต่ว่าแข็งดีอยู่นี่ดิ
นี่นะครับ โอ้เถื่อ
โอ้ยที่เป็น
น้ำ
ที่เสียที่หลุมไปนอกบาทนี่ ตอนนั้นปล่อยเพิ่นใจวินี่ อืม
ของงามคู
เถือคู่ อุ้ยแนมแนมแนม
นะ
เออ
แมนบอล
สร้างว่า
ใจงามๆพี่น้องครับ นี่นะครับลักษณะกายภาพทั่วไปเพิ่นให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ส่วนมากจะเป็นต้นกอนะครับมี ต้นซี่แก้มน้ำเนนะครับ นี่เห็ดเพิ่งขาวดงก็มักออกนะครับเห็ดหลายชนิดนะครับตัว ส่วนมากเพิ่นก็จะออกเป็นฤดูกาลเป็นยามเพิ่นไปนะครับ ทางพุ่นอีกบ่น้องนึง เห็นบ่ครับพุ่นย่างไปบ่ไกลกันก็เห็นอีกเลยครับนะครับ มันจะมีต้นใหม่ก็มีเบิดทุกเห็ดยามนั่นจะ ไหลมาแต่เห็ดพอเพิ่นเนาะน้องนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดเหลืองงู
ปุ๊อยู่
เห็ดกอแดงเห็ดเผิงทั่วไปครับ นี่หอดเห็ดบดนะครับต้นสี ยังออกหลายนะครับเห็ดบดคอนอีกนะครับ
ตัวนี้ขาท่านสิแนมเห็นขาได้อยู่ นะ
นี่เพิ่งเข้าหน่อยนี่แต่เก่านี่
มีดอกหน่อยเพิ่นพร้อมตัวนี่
ใช่แล้วน้องดอกเนาะ
เด้นี่
โอ้นี่ ให้เพิ่นปล่อยไว้มาดอกใช้งานได้เพิ่นพี่น้องนี่
ไอวิ่งก่อนทางสิลง
ย่างมาเรื่อยๆนะครับก็เห็นเรื่อยๆนะน้องนึงคือในคลิปแหล้วเนาะ
นี่อีกนี่งามๆ
จนมาทางสิลงพี่นะครับ
อุ้ย ท้องขาวๆสวยๆเลย
อ่ะแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้านา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ลงวิทย์ป่ากอเอาเห็ดผึ้งข้าวดงดอกสุดท้ายแล้วก็ ลงมาเป็นบาเป็น ป่าพระลานเนี่ยนะครับทางนั้นก็สิ เป็นป่าเห็ดผึ้ง เป็นป่าเห็ดหน้าแหล่สีชมพูนะครับเห็ดขาวดินทางนั้น ลงไปนี่ก็สิส่วนมากเป็นเห็ดขาวดินแหละครับสำหรับยามนี้ ถ้ายามนั้นก็สิเป็นเห็ดละโงกนะครับ ออกหลายกันนะครับเห็ดละโงกขาวเหลืองน้ำหมองจังสิ ลงไปเรื่อยๆพุ่นก็จังสิเป็นทางลงลงไปทาง มันนี่ขึ้นทางวัดปูมูลพี่นะครับ บ่ได้ขึ้นทาง อึงอ่างทางชาตนาคือเก่านะครับผม นะครับไปเบิ่งผลงานโดยสรุปโดยรวมกับหนึ่งกันเลยนะครับหนึ่งย่างก่อนเลย สิได้สิมาอันซ้ำได้เนาะมื้อนี้นะครับมี เห็ดจักชนิดนะครับผม พี่นะครับน้องหนึ่งก็มานั่งถ่ายอยู่ทางลงพักสุดท้ายพี่นะครับ อากาศมื้อนี้ก็คาดว่าสิหนาวเย็นอยู่นะครับผม หนาวเย็นกว่าทุกมื้ออยู่นะครับ สำหรับการ มาขึ้นเขาเข้าป่าหาเก็บเห็ดมื้อนี้วันศุกร์ที่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับ ทางบ้านพ่อแม่พี่น้องทั้งถิ่นพ่อแม่พี่น้องเป็นจังไดก็ คอมเมนต์มาบอกได้นะครับสำหรับสภาพอากาศแต่ว่าบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีหนาวแล้วนะครับมื้อนี้ เป็นไงน้องหนึ่งเฮ็ดเฮามื้อนี้
หมานด้วยวินหมานสุดยอดเดตากลัวอยู่เนาะ
คักขนาดนะครับ
ตาใหญ่กับตาหน่อยเฮาเนาะกับตาหน่อยเฮาคืนขึ้นมาอยู่เนาะ
แม่นครับ ก็เป็นเฮ็ดนี่แหล้วนะครับ
หลักๆเลยจ้ะนางเอกมื้อนี้ผึ่งเขาดงน้อยวินเนาะ
แม่น
มื้อนี้ก็ได้ผึ่งเขาดงผึ่งเขาสีชมพูเห็ดผึ่งแดงขาลายผึ่งขาลายเหมือดแอแล้วก็ผึ่งเขาแขนเนาะ
แม่นนะครับนี่ เห็ดเผิ่งเขาดงเฮาก็มีทั้งบานทั้งตูมแต่ว่าตูมนี่ดอกงามๆหลายกว่าอยู่นะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
มานี่ก็สิเป็นเผิ่งเขาสีชมพูเผิ่งแดงขาลายนะครับผม แล้วก็เผิ่งขาลายเหมือดแอแล้วก็มีเผิ่งเขาแค้นน้ำเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
เห็ดแนวอื่นเห็ดเผิ่งหอมก็มีนะครับมันนี่ดอกหนึ่งเผิ่งดำ
โอ้ เฮ็ดอันนั้นเดวิน
เผิ่งทานนะครับ
เฮ็ดกอใหญ่ดอก
ก็ใหญ่ก็มีคันไล่ก็บ่เบิดก็พิตกอันใดเนี่ยก็ขออภัยไว้นำน้องหนึ่งเนาะ
จ้า เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอมินกับพาพี่น้องขึ้นภูขึ้นเขานะจ๊ะกับมันสุดยอดเลยนะจ๊ะเนาะเฮ็ดเผิงกระดุงเฮานี่งามๆเลยจ้ะดอกบานก็มีเนี่ยแต่บ่หลายถั่วดอกจุ่มนะจ๊ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถึงใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอมินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ๊ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอมินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวได้แต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าด้วยจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับการขึ้นเขาเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่าในมื้อนี้นะครับผมวันศุกร์ที่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ก็สุดยอดเลยนะครับพอเห็ดออกใหม่หลายชนิดอยู่นะครับมื้อนี้ โดยเฉพาะเห็ดผึ้งดำผึ้งถ่านแล้วก็เห็ดผึ้งข้าวสีชมพูนะครับออกใหม่แต่ว่าออกมาหลายมือนี่คือเห็ดผึ้งข้าวดงนะครับหมานขึ้นหนึ่งบอกไปนะนะครับ ก็ทุกท่านก็พ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็ดูแลสุขภาพนะครับบ่ว่าทางโซนใดเรื่องฝนเรื่องฟ้าเรื่องลมหนาวนะครับ ช่วงนี้ก็ลมหนาวกำลังมาเยือนนะครับผม ก่อนจากกันนี้นะครับขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ร่วมแนะนำติชมให้กำลังใจเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์สาประท่านใจ กราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านไว้นำ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก่อนจากกัน ผมกสิขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมาน อย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งขึ้นไปนะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ